ในวันแรกของการแข่งขันในช่วงเช้า ผู้เข้าแข่งขันเข้ารายงานตัวในห้องประชุมเวลา 9 โมงเช้า และมีคณะกรรมการชี้แจงอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดของกฎและกติกา รวมถึงความถูกต้องของการไวริ่งสายและการประกอบ station และคณะกรรมการยังอธิบายโจทย์การแข่งขัน รวมทั้งยังเปิดโอกาสถามในจุดที่เป็นข้อสงสัย หลังจากคณะกรรมการได้อธิบายรายละเอียดของการแข่งขัน ก็จะมีการจับฉลาก ซึ่งทีมของเราได้ลำดับทีมที่ 1 จาก 11 ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน หลังจากนั้นจะมีกรรมการฝ่ายเทคนิคเข้ามาอธิบายการตรวจเช็คและการทดสอบ station รวมถึงการ wiring เพื่อความถูกต้องในการแข่งขัน ก่อนจะเริ่มการแข่งขัน คณะกรรมการเขาได้มีเวลาให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือในการแข่งขันเพื่อเตรียมความพร้อม รวมทั้งยังเปิดโอกาสให้ถามเกี่ยวกับการประกอบ station การ wiring สาย และการต่อ cable tie ที่ถูกต้องเพื่อความถูกต้องในการแข่งขันในครั้งนี้ ในส่วนของโจทย์แรกเป็นการประกอบ station 1 ตัวและการ wiring รวมถึงการเขียนโปรแกรม โดยการแข่งขันในโจทย์แรกเขาได้ให้เวลาในการแข่งขัน 5 ชั่วโมง ซึ่งทีมเรามีความตื่นสนามทำให้ประกอบ station ใช้เวลานานกว่าที่เคยทำได้ โดยใช้เวลาในการประกอบ 3 ชั่วโมง จากเดิมที่เคยทำได้เพียงแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้น ในส่วนของโปรแกรมทีมเรามีความกดดันในการแข่งขัน และมีความเคยชินในการซ้อมทำให้เขียนโปรแกรมไม่เป็นไปตามโจทย์การแข่งขัน โดยการแข่งขันในวันแรกจบลง ทีมเราได้คะแนนตามหลังทีมที่ได้คะแนนอันดับที่ 4 เพียงแค่ 10 คะแนนเท่านั้น ในวันที่ 2 เป็นการแข่งขันในรูปแบบ Optimize เป็นการแข่งขันที่มีความท้าทายมากๆ เนื่องจากเป็นการแข่งขันการเขียนโปรแกรมเพื่อความรวดเร็วของการทำงานบน station ในการลำเลียงชิ้นงานให้เป็นไปตามโจทย์ที่กำหนดไว้ โดยมีเงื่อนไขว่าทีมไหนที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดและมีความถูกต้องมากที่สุด จะได้รับคะแนนมากกว่าทีมที่ทำเวลาช้ากว่า และในการแข่งขันในโจทย์นี้ก็ยังมีคะแนนในส่วนของการ wiring สาย แต่จะไม่มีการประกอบ station และมีการเขียนหน้าจอควบคุมเหมือนกับโจทย์แรกที่มีการแข่งขัน การแข่งขันในรอบที่ 2 ทีมของเราได้แบ่งหน้าที่กัน มือเขียนโปรแกรมก็จะโฟกัสไปที่การเขียนโปรแกรมซะส่วนใหญ่ ส่วนมือ mechanic ก็จะหาวิธีปรับเซ็นเซอร์ ปรับอุปกรณ์ต่างๆบน station และการปรับ magazine เพื่อออกแบบการทำงานบน station รวมถึงยังอ่านโจทย์และแปลภาษาจากโจทย์ที่ได้มา เพื่อให้มือโปรแกรมเมอร์คิดระบบการทำงานของระบบที่กรรมการตั้งโจทย์มาให้ เพื่อความถูกต้องของการทำงาน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเหลือ 1 ชั่วโมงสุดท้ายของการแข่งขัน ความกดดันที่มากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มือโปรแกรมเมอร์ของเราก็ยังไม่สามารถคิดระบบการทำงานที่สมบูรณ์แบบได้ ทำให้จบการแข่งขันในรอบที่ 2 นี้ ทีมของเราได้คะแนนส่วนใหญ่มาจาก station การ wiring และความถูกต้องของการรัด cable tie และความสะอาดในการแข่งขัน การแข่งขันในโจทย์ที่ 3 คือการแข่งขัน Troubleshoot เป็นการแข่งขันซ่อมบำรุง station ให้ทำงานได้ปกติ โดยเขาให้เราเปลี่ยนอะไหล่ แต่การเขียนโปรแกรมก็ยังคงเขียนต่อจากเดิมที่ยังไม่เสร็จให้เสร็จสมบูรณ์ โดยการแข่งขันในรอบนี้ก็จะมีการแข่งขันในส่วนของเวลาเข้ามาด้วย โดยเขาบังคับให้ทำให้เสร็จสมบูรณ์ภายในระยะเวลา 1 ชั่วโมงเท่านั้น การแข่งขัน World Skills 2023 Thailand ในครั้งนี้ทีมจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้ลำดับที่ 6 ของประเทศไทย ทีมของเราขอขอบคุณอาจารย์ผู้เป็นโค้ชในการแข่งขันทั้งสองท่าน และขอขอบคุณผู้สนับสนุน และทุกๆท่านที่ให้กำลังใจมาตลอดระยะเวลาการเก็บตัวซ้อม 1 ปีเต็มๆ และที่ขาดไม่ได้คือต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ที่สนับสนุนการเข้าร่วมการแข่งขัน และมีอุปกรณ์ในการซ้อมการเรียนรู้ที่เพียบพร้อม ทำให้ทีมของเราประสบความสำเร็จได้ในลำดับที่ 6 ในการแข่งขันระดับชาติที่เป็นการแข่งในครั้งแรกที่ได้เข้าร่วมอีกด้วย ขอบคุณครับ